สบายดีป่าลุง พบพ้อกับช่อง จักช่องหยัง ช่องพ่อน้องมินนี่บ่ หรือช่องน้องมินนี่ ก็ยังบ่ฮู้ <laughs> กำลังสิไปนาน้องมอส หนทางคือมาโหด <laughs> โอ้ พี่น้อง หนทางหน้าฝน ฝนตกเฮาก็หยุด เฮาก็เลยมา ทางบัดทางหอมๆ อยากคือบ่แม่นหนทางเนาะ อยากคือเป็นห้วยเป็นฮ่อง สิไปนาน้องมอสพี่น้อง ครอบครัวน้องมอสมีข่าวดี เฮาก็เลยได้ออกโรงมื้อนี้ ขนาดฝนตกแล้วนี่ยังได้ออก รถดับ เดี๋ยวพี่น้อง แป๊บหนึ่งซะก่อนเด้อ ผ่านอันด่านตัวนี้ไปก่อน พี่น้อง มาฮอดด่านที่สอง อันน่ะครัวเพิ่น น้ำห้วยหมากลัดทางสิไปได้อีบ่นี่ เฮ้อ อยากหัวเด้ สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ <laughs> ลงไปย่างเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย พี่น้อง ผู้ลางคนก็สิสมน้ำหน้าและฝนตกมันก็บ่อยู่สิวะ มาเพิ่นมาเจอหน้ามันมาก ว้าย ลงไปย่างเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน รถเขาเจ้าไปของกี้นี่ ว่าบ่อยากเปียก พอได้เปียก ปะ เพียงหัวเข่า โอ้ ตาย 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 ขาเมือสิเมือได้อีกบ่นี่ ขัวน่ะบ่กล้าไต่ดอก มันเสียว รอดตายเลยพี่น้องบัดนี้ นี่กล้องเฮาคือมัว ยังขากลับเด้อบาดนี้ โอ้ย <laughs> ตัวโหดแท้เลย <laughs> แต่อยากหัวเลย น้ำจนท่วมท่อรถเฮา <coughs> บุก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 ว่าซั่น มันท่วมท่อรถสองบ่อน มาเจอในไฮ่นาเขาเจ้าอีก น้ำเลิก โหดขนาด บ่ไหว บ่ไหวแนวนี้ ขาน้อยพอลา ครึ่งชั่วโมงมานี่นะ ครึ่งชั่วโมง โหด มาฮอดเลย ฮะ อยากไปบ้านย่าเด้ <laughs> บักหมามึงเอ้ย อยากไปหยัง อยากไปบ้านย่าเด้ว่าซั่น มาส่องเบิ่งอยากไปบ้านย่าเด้ว่าซั่น <laughs> มาฮอดในห้วยเพราะว่าน้ำพี่
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
ถูจ้า
เออ
อยากไปบ้านย่า ถูจ้าก่อน
ถูจ้า อยากไปบ้านย่า ถูจ้า
ถูจ้าไว้
ถูจ้าลูก สบายดีปะลุงเหรอ
ถูจ้า คันอยากไป ฉันบ่ให้ไป
เออ ไปลูก
ถูจ้าไว้
ถูจ้า อยากไปไว้ ถูจ้า ถูจ้า
มาใส่ คือตาดีแท้
ถู ถูจ้า ถูจ้าถูจ้า
ถูจ้าก่อนเขาอยาก
ถูจ้าลูกถูจ้า
บ่ได้กินคันแนวนี่นะ
เออ
มักซีดาบอกว่าฉันเลียวเห็นในทงเสือ
ว่าวะ
ฮะ บอกมามึงเลย
อ้าว
กินข้าวเช้าเลย
พี่น้องกินข้าวเช้าก็
ลุง
มาได้
คนแห้งมาอยู่พี่
ก็ปนเฮ็ดแห้งอ่ะ
น้องเยี่ยม
จนน้ำมากเคิงพังไปเยี่ยงเฮ็ดก็บ่ได้คืนพวกหัวบ่ได้
อันนี้เตรียมสิไปนะ
เด้อ
ไปเองเหรอเด้อปู
ว่าจะเจงลุยเซยบ่น่ะเฮาเป็นเฮาเรียบร้อยเด้อ
ทุ ฮะ
เดี๋ยวไปโดดห้าน่ะตายกับหมองเลย
ปาน
ไปนั่งไว้
วายถึงจะว่าบุลุยเซยนะ
เขาเค้งกันได้น้อย
รถพัวช้อปปิ้งได้แล้วค่ะ
โอ้
เราว่าข่อยสิไปได้อยู่ขอยว่าได้รถเจ้าบ่ดับดอกเราอะ
มันบ่ดับเกียร์หนึ่งขอบืนมา
เพียงหัวเขามันกระท่วมท่อแล้วเนาะจนบุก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 
เพราะแต่อย่าให้มันดับถ้ามันดับน้ำมันสิแหลกกับเกลือ
อืมต้องเร่งเนาะ
โดยเออเขาใส่เกียร์หนึ่งคอยบิดเลยบิด
โอ้ขาเมื่อก่อนสิเมื่อทางใดบัดนี้
คอยไตขั้วข่อย
พักกับพักกันบืนกับอาสบายดีพี่น้อง บืนกับอากับพัก
ไปพร้อมกันเลยเนาะ
เออเอา
คอยไตขั้วข่อยข่อยมีขั้ว
เห็นบ่เอาอาประกอบแล้วก็เอาล้าง
<laughs> ขาเมื่อโอ้ยข่อยบ่กล้าดอกข่อย
พอดีแล้วเขาสิเมื่อส่ง บอกเขาสิเมื่อส่งวิทย์ครัวนี่เขาจะโหลดขวบให้ให้พาอีกที่หลอกได้นะ มาตื่มกับ
บ่ได้ไปซะบ่ บ่ได้ไปพุ่นน่ะ
ไป
ไป
บัตรอัน
เออ
ได้น้ำลายกันบ่ทันละ
ทางไหน
ละเว้ยขวบหมดละ
บ่ได้
บ่ได้
ว่ามันก็ไล่กันน่ะแหละแม่
ห่อข้าวบ่ไปหาขี้ซีนะ
โบเลยไปหาตื่มมาเขาห่อนนะเอ้ย
เปิดไปขายบ้านเขาหอน
หาม
ขนม
ได้ขนม
มาไว้ไว้
มาว่านาขนม
นี่นะนี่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 
ถูจ้าลูกถูจ้าก่อน
ถูจ้า โอ้ย มากอกมือเอ้ย ครอบครัวเพิ่นนะมีข่าวดีพี่น้อง
มาฮะ มา เขาโกงผูกขนางน้ำแม่
นะมาครับ
ขนางแม่ขนางน้ำแม่
เอาจับ เอื้อยเพิ่นพาเงินมาให้ตอนแรกนะเพิ่นว่าสิซื้อข้าวให้เลย เพิ่นสิซื้อข้าวให้เลยสมมุติมีผู้ซื้อให้แล้วก็เพิ่นบ่ซื้อแล้วเพิ่นก็เอาเงินมาให้หั้นนะพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเพิ่นว่าสิซื้อให้ เอาเงินมาให้ก็ บัดสมมุติข้าวเบิดก็ซื้อข้าวกินเนาะ
แม่นั่นแหละ
เอื้อยใจดีทางเมืองนอกให้
นี่เนาะ
เพิ่นให้น้องเยี่ยมกับน้องมอดผู้ละ500ขอบคุณเด้อป้าเด้อ
ขอบคุณเด้อป้าเด้อตีปากเนี่ย
ให้มาให้น้องมอดกับน้องเยี่ยม
ฝากเงินใหม่น้องมอดกับน้องเยี่ยม
ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
รวยลำรวยเด้อ
เงินและน้องทองละโฮมปลาลุงเด้อ
เอื้อยสุขเจ้าก็เอื้อนเอื้อยเลย
ขอขอขอบคุณขอบคุณเด้อ ที่บิดตามครอบครัวของพวก
เออเอออยากได้เออ
ที่ช่วยเหลือครอบครัวของพวกน้อยมาตลอด
จุงวดก่อนกับเพิ่นนั่นเขาอันยังก็ติดดอกไผ่หั่นเลย
สวัสดีอีกครั้งเนาะ
เออขอบใจละลายเอื้อย
ใจดีขอบคุณหลายๆเอื้อย <laughs>
ตื่นตันเนาะว่าบ่อยากถือ
เอื้อยมาซอยเรือครอบครัวเนาะขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อเอื้อยเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะหังมีคือเก่า
รวยหังมี
จากโรคภัยเงินไหลนองทองไหลลงอยู่เด้อเอื้อยเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮง
เอ้าเพิ่นสิไปหาขี้ซี่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องมด
น้องมีก็ดื้อดื้อ
เอากินมากล้วยนะ
กินแม่กว่าปุกปุกปุก
เฮ้ยคนดื้อ
ใส่ถุงใส่ถุงนี่
อยากเมื่อหาหญ้าเด้ว่าซั่น
ตัวนี้เมื่อยอา
ไปเอามานะ
อาถือไว้
ไปผ่านมาเบิดนั่นแล้ว ถือลงมือให้อา
เมื่อยอา
ให้อาเพิ่นเก็บโฮมไว้
เก็บโฮมบัดเฮาบ่มีจะขอเพิ่นใช้นำมา
มันจำเป็นแล้วก็เอามาใช้มีพอใช้แล้วก็
มีพอได้ใช้อันนี้วันนั้นอันนี้นึงเถื่อประจักษ์ได้รถ
โฮมไว้
เงิน
มันจุบรถมอไซค์บัดซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่
พอได้รถไถอีกคันหนึ่งขี่ไปโตก็ <laughs> สองคน
โอ้พี่น้องอยากเมื่อไปอยู่
ไปใช้
พอบ่ได้เตรียมโตจะไปหาขี้ซี่ของผากป้าโตปูผักขะแยงปลาเฮ็ด
ไปลงได้
ไป
เออมันอัดมาให้เด้อ
เออเอามา
ไปป้าโตโหโอ้โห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 อยากไปนำมันนั่น
มาเช็ดหมูก่อนจ้า
บอกมาเฮ้ยญาติบ่ได้ไป
อย่าไปไป
แม่มึงนี่มีจมอเด้อมึงนี่นี่โอ้โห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 พังพังอาสิทางพังเจ้าอยากไปยัง
สิไปใช้ก็
อ้าวอยากไปยันย่าไปยังไปยัง
ไปยังบัดยานะ
ฮะบ่
ไปยัง
เอาไปไว้นี่เยี่ยมนี่
ชี้โฟโลตั้งไม่รู้ตั้งไม่แล้วชี้โฟนี่เดี๋ยวผมจะหามา
อยากไปบ้านย่าว่าซั่น
มันเบิดบ่
แล้วมากล้วยเอาไว้แล้วบ่มากล้วยนะไว้จ้ะ
เบิดบ่น้ำมัน
น้ำมันเบิดบ่ฮะ
คนที่ไปเติมอยู่บ้านลูก
นั่นนั่นนั่นกระตุกนะว่าสิซื้อมาให้เอาด่าบ้ามาเติม
บ่เห็นยังเลย
อาศัยก็หอด
โอ้ ใส่เบิดน่ะแล้วสิซื้อเอาใหม่ดอก เปรี้ยวแน่น่ะนะเอาไปครับนั่นบ่รถนะโอ้ยสิไปส่งของกินให้ยาซื้อน้ำมันเบิด <laughs> ในบ่รถนะอยู่บ้านน้อยป้างนาร้านค้าปิดแล้วสิซื้อน้ำมันไปให้เพิ่นสั่งน้ำมันมาพริกปลาแดกแป้งนัวครบสุดห้องเขาปิดห้างมาสั่งใหม่อีกสิได้มันสิได้ลบเมื่อซื้ออีกนี่นะ
ชื่อไส
บ้านผู้นแหล้ว
โอ้ใส่คำเมื่อฮอด
ใส่เบิดนั่นแล้ว อาสิซื้อใหม่ดอก
บาดเจ้าสิซื้อ เจ้าสิไปส่งบ่นี่
เดี๋ยวบี้ จะไปใส่
เออ หลัดเอาในหม่องเขาเจ้ายามนี่
จักลิตรหนึ่งสิมาใส่
30,000 บ่เต็ม ใส่ไว้โลด ฮะ บ่ได้หาเลี้ยงงัว มันบ่ออก
พอ
เอาใส่ โอ้ เฮ็ดดีๆ อย่าละมันเหี่ย สิได้ลบเมือซื้อน้ำมันแล้วก็แป้งนัวแล้วก็อีหยังอีกแหละ เพิ่นสั่งมาพี่น้องเอ้ย สิเมือแล้วบัดนี้ เมือลบเมือซื้อแล้วก็สิไปส่ง อำลาพาจากเลยพี่น้อง ใส่มันเบิด อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ขอบคุณเอื้อยหลายๆ เด้อที่เมตตาครอบครัวอ้ายฮักเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย เอื้อยเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี เบิดแหละ เอาเงินมาให้ข้อยบาดนี้ เจ้าเอาน้ำมันข้อยเบิด
เตรียมทางเลย
<laughs> เต็มบ่
เกือบเต็ม
เต็ม
ไปเมือ